ดาบพิฆาตอสูรกำลังจะ X กับ Onmyoji Arena คุณผู้ชมครับ ต้องบอกเลยครับว่าซื้อยาคูนาเลลูอาชิลาโต บูคูเว อากูลู มีคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยยังเล่นเกม Onmyoji Arena กันอยู่ครับ ก็คอมเมนต์ข้างล่างบอกกันหน่อยนะ จะได้รู้ว่าเฮ้ยยังมีคนเล่นอยู่ ตอนนี้เนี่ย Onmyoji เขากำลังจะนำตัวละครเนี่ยเป็นพวกการ์ตูนดังๆนะมา X กับทาง Onmyoji กัน ไม่ว่าจะเป็นบีท
した女の匂い。
เทพมรณะ หรือว่าจะเป็นเรื่องอินุยาชะนะครับ เรามาดู skill พระเอกของ patch นี้กันเลยดีกว่าครับ อย่างอินุยาชะนั่นเอง ซึ่งบอกเลยครับว่าแต่ละ skill นี่ก็จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะ น่าเล่นแล้วก็น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูทันชิโร่กันเลยดีกว่านะครับ เป็นตัวละครที่ทุกคนรอคอยอย่างแน่นอน ซึ่งตัวละครตัวนี้ครับที่เขาจะลงใน patch ของจีนนะ ซึ่งของ global เนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงครับ อาจจะสักเดือนเมษาหรือว่าอาจจะเป็นเดือน 6 เดือน 7 อะไรอย่างนี้ แต่ผมบอกเลยครับว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ เฮ้ย อย่างเท่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า
俺はかまど炭治郎。
ท่วงท่าของเขานี่มีอะไรบ้างครับซึ่งมีข่าวจากทางค่ายเกมว่าเขากำลังจะให้เล่นตัวละครทันจิโร่เนี่ยในเดือนกุมภานี้
悪い鬼を倒しに来た。兄ちゃん、頑張るから。
ซึ่งเราไม่รู้ครับว่าเขาจะเปิดตอนไหน แต่ว่าเขาจะเปิดให้เฉพาะเซิร์ฟของจีนก่อน
俺と禰豆子は
แล้วเซิร์ฟ global เนี่ยมันจะตามมาทีหลัง
どこへ行く時も一緒だ。
แต่ว่าของ global เนี่ยอาจจะช้านิดนึง เหมือนอินุยาชาเนี่ยก็เปิดในเซิร์ฟจีนก่อน แล้วค่อยมาลงใน patch ของ global นะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเขามี skill อะไรบ้าง เราเห็นแค่แบบนี้นะ โอ้โห เป็นน้ำจิ้มเราก็แบบ เฮ้ย อยากเล่นแล้วนะ ต้องบอกเลยครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยสุโก้ยมากครับ เพราะว่า skill ของเขาเนี่ยแบบว่าแกะแบบมาจากทันจิโร่ในเวอร์ชั่นของอนิเมะเลย เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเขามีกระบวนท่าอะไรบ้างของทันจิโร่ ต้องบอกเลยว่าแต่ละกระบวนท่านี่รับรองคุณผู้ชมเนี่ยเห็นแล้วติดใจแน่นอนว่าอยากเล่นเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีกระบวนท่าอะไรบ้างและคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างว่าชอบกระบวนท่าไหนมากที่สุดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ากระบวนท่าของเขาเนี่ยสามารถปล่อยได้กี่กระบวนท่า ผมบอกเลยครับเนี่ยสามารถปล่อยได้ 3 กระบวนท่า เป็นตัดสายน้ำแล้วก็ต่อด้วยกังหันน้ำแล้วก็ต่อด้วยน้ำตก คือแต่ละกระบวนท่าเนี่ยบอกเลยครับว่ามันมาจากอนิเมะเลย เจอพระเอกของเราเนี่ยปล่อยไป 3 กระบวนท่าผมว่ามันก็ไปไม่เป็นแล้วนะ ต่อมากระแสน้ำวนนี่โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ แล้วต่อมากระแสน้ำไล่ลำนะ โอ้โห เป็นไงครับ อย่างเท่กระบวนท่าต่อมาเป็นหยาดน้ำค้างสะท้อนผิวน้ำท่านี้นะก็เป็นท่าที่พระเอกเนี่ยเคยใช้อยู่ในอนิเมะอยู่นะ เรามาดูกระบวนท่าไม้ตายของเขาเลยดีกว่าฮิโนคามิคาคุระคุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นในอนิเมะอยู่แล้วนะกระบวนท่านี้ที่ใช้ตอนซีรีส์ภาคสุดท้ายครับที่เราได้ดูกัน ซึ่งท่านี้ครับเขาจะมี 3 step ในการใช้ จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าในการฟัน 1 รอบ แล้วก็พุ่งเข้าไปฟันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตามด้วยการกระโดดหรือว่าตามด้วยการหมุนฟันรอบตัว ซึ่งมันจะมีระยะของ skill เนี่ยให้เราดูอยู่ครับ นั่นแหละเราสามารถใช้แบบนี้ได้เลย ก็หมดเวลาของทันชิโร่แล้วนะครับ คุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะ เขาจะลงในเซิร์ฟของจีนแล้ว ถ้าเกิดว่าลงเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะทำการรีวิวครับถ้าสามารถที่จะเข้าไปเล่นหรือรีวิวได้สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
俺と禰豆子はどこへ行く時も一緒だ。
เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย